ใหญ่มากคือใหญ่เท่าหน้าเลย นี่จ้า ไส้แน่นมากทุกคนลูกใหญ่มากจริง แป้งนุ่ม ไส้ข้างในคือ หมูสับหมูสับจริงๆนี่ อันนี้จะเป็นไข่เค็มนะทุกคนคือแบบ คือดีงามมากดีต่อใจมากทุกคนอร่อยมากจริง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ onprapastory อีกแล้วนะคะทุกคนในคลิปนี้นะคะเราจะมาแบบชิลๆสบายๆนะคะทุกคนท่ามกลาง ชายหาดนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าเป็นชายหาดกระทิงลายนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้นะคะมีความพิเศษ <laughs> คือเล็กเนี่ยอยากกินซาลาเปานะทุกคนซาลาเปาเซเว่นนะทุกคนคือทุกคนก็คงเคยกินอยู่แล้วว่าซาลาเปาเซเว่นคือมันอร่อยมากแป้งนุ่มมากนะคะทุกคนเล็กอะทานบ่อยแต่ว่าวันนี้ทุกคน เราไปซื้อซาลาเปาที่เซเว่นนะคะ คือ เมื่ออดีตที่ผ่านมานะคะทุกคนเขาจะเป็นซาลาเปาแบบว่ามีตู้เนาะมีตู้ที่แบบว่าไว้วางซาลาเปาวางขนมจีบ อะไรบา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 นะคะทุกคนคือแบบว่าเราจะเห็นกันนะแต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะทุกคนมันจะมีซาลาเปารูปแบบใหม่ที่เขาไม่มีตู้แบบนั้นแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ไม่มีแบบว่าเป็นซาลาเปาแบบว่าซาลาเปาเซเว่นแบบเป็นแบบ ที่เขาเป็นแพ็คหลายๆลูกแล้วเวลาเราสั่งซื้อเขาเอามาเวฟให้เราอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วนะทุกคน มันจะมีเป็นซาลาเปาเดี๋ยวเล็กจะให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง มันจะเป็นซาลาเปาแบบนี้นะทุกคน เป็นถุงแบบนี้นะคือแบบว่า ลูกใหญ่มากนะจ๊ะทุกคนเล็กซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ราคา28 บาทนะคะทุกคนคือนี่ อันนี้ก็แอบแกะไปแล้วนะทุกคนคือแบบว่าเมื่อวานก็กินไปแล้วแหละแต่โอ้ลูกใหญ่มากทุกคนจริงเรื่องจริงนี่นะจ๊ะ จะเอาออกมาให้ดู นี่ทุกคน ลูกใหญ่มากคือใหญ่เท่าหน้าเลย ก็ว่าได้นะคะรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะนี่นะจ๊ะทุกคนเขาจะมาเป็นแพ็คแบบนี้แล้วนะจะที่แบบ เมื่ออดีตที่เราเคยซื้อแบบยังไงอะแบบอดีตอะมันไม่มีแล้วมันมาเป็นไซส์เป็นแพ็คเป็นซองแบบนี้นะทุกคนคือแบบว่าเราก็ให้เขาเวฟนะทุกคนคือแบบแป้งก็ยังหนานุ่มเหมือนเดิมนะคะทุกคนคือไส้อัดแน่นมากแล้วลูกใหญ่มากนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินให้ทุกๆคนดูนะจ๊ะทุกคนวันนี้มาแปลกมารีวิวซาลาเปานะทุกคน คือแบบแป้งนุ่มมาก แล้วเล็กสั่งเป็น หมูสับไข่เค็มนะคะ อร่อย เนี่ย ไส้เขาคืออัดแน่นมากนะทุกคน แต่เราก็สั่งส้มตำกับอะไรอันนี้อะไรนะน้ำตกเหรอ
น้ำตก
ไม่ใช่อ่ะคอหมูอะไร
น้ำตกคอหมูย่างว่า
เราสั่งส้มตำกับน้ำตกคอหมูย่างมานะคะเราจะมากินกับซาลาเปานะ <laughs> เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่านะจ๊ะ นี่ให้ดูส้มตำของเราทุกคน อันนี้ก็คือส้มตำของเราจ้าก็คือแบบว่ากินหมดไปแล้วจ้าครึ่งหนึ่งจ้านี่ก็คือน้ำตกคอหมูย่างนะคะทุกคนคือแบบว่าลืมถ่ายไงว่าเราจะ กินกับซาลาเปาลืมนี่ก็คือซาลาเปาของเราเดี๋ยวเราจะมากินให้กับทุกๆคนได้ดูกันจ้า นี่นะจ๊ะทุกคนเราก็จะมากินซาลาเปา กับส้มตำนะคะทุกคน กินยั่วๆทุกคนเลยคือแบบไส้แน่นมากดูให้ดูนี้ ไส้แน่นมากคือแบบไส้แบบเยอะมากทุกคน คุ้มกับราคามากนะคะทุกคนเราก็จะมากินกับส้มตำกันเลย อร่อย ได้อยู่เด้อ จีนกับลาวผสมกันนะ <laughs> แต่เราก็ เวกก็กินข้าวเหนียวไปแล้วแหละ ข้าวเหนียวแล้วก็ส้มตำไปครึ่งหนึ่ง ก็อร่อย ตอนนี้อยู่ที่หาดกระทิงลายค่ะใครที่แวะมานะพัทยา แวะมาเที่ยวที่หาดกระทิงลายนะทุกคนแล้วก็ มาอุดหนุน ส้มตำของป้าได้นะคะมีเจ้าเดียวในหาดกระทิงลายนะทุกคนคือแบบ อร่อยมากรสชาติแบบว่าจัดจ้านคือแค่เราสั่งว่าส้มตำปูปลาร้าคือแบบป้าจัดให้ค่ะรสชาติคือแบบอร่อยมาก แล้วป้าเขาก็ทำสะอาดด้วยนะทุกคน เล็กติดใจในฝีมือป้ามากินทุกวันเลย นี่จ้า ไส้แน่นมากทุกคนลูกใหญ่มากจริง แป้งนุ่ม ไส้ข้างในคือ หมูสับหมูสับจริงๆไม่ได้หมูสับเป็นแป้งนะทุกคน เป็นหมูสับล้วนนะแล้วก็จะมีไข่เค็ม นี่ อันนี้จะเป็นไข่เค็มนะทุกคนคือแบบ คือดีงามมากดีต่อใจมากทุกคนอร่อยมากจริง กินร้อนๆตอนเช้าค่ะยิ่งอร่อย วันนี้มารีวิวแปลกไม่ได้มารีวิวครีมมารีวิวซาลาเปาจ้า แต่ก็ยังอยู่ในโหมดเซเว่นอยู่นะทุกคน คือบอกตรงว่า ทุกวันนี้เล็กเป็นทาสเซเว่นไปแล้วนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นครีมโลชั่น ของกินอะไรแบบนี้ก็จะ ไปเซเว่นนะคือมันหาง่ายมากอะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในเซเว่นหมดแล้วจ้าทุกคนหาง่ายมากแล้วก็สะดวกสบายมากนะคะทุกคน คือมองไปทางไหนก็เจอแต่เซเว่นอะถูกปะ แล้วก็คุณภาพของเขาก็ดีมากนะอันนี้ไม่ได้มีผู้สนับสนุนเป็นเซเว่นนะคะ <laughs> คือแบบว่า ของเขาดีจริง มีใครกินแปลกแบบนี้เปล่า <laughs> อาจจะมีเนาะ ไม่อ้วนจะไปไหนเสียทุกคน คลิปนี้นะคะทุกคนเราก็จะเห็นบรรยากาศเป็นทะเลนะคะเป็นชายหาดเล็กๆชื่อหาดกระทิงลายนะคะทุกคนเราก็จะมาแบบว่าชิลๆนะคะทุกคนในวัน สบายๆของเราเนาะวันนี้เนาะก็คือแบบว่า เป็นคลิปที่แบบสบายๆนะทุกคนมารีวิวซาลาเปาที่แบบเราชอบมากแล้วก็เนื้ออัดแน่นคือแบบคุณภาพขับจอมากนะจ๊ะทุกคน สุดท้ายนี้นะคะคลิปนี้ก็เป็นความบันเทิงแล้วก็มารีวิวซาลาเปาเซเว่นที่เล็กชอบทานนะคะทุกคนถ้าใครแบบว่าสนใจก็ไปหาซื้อได้นะคะที่เซเว่นในราคาถุงละ28 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะทุกคนคือแบบว่ากินอิ่มสามารถกินตอนเช้ากลางวันหรือเย็นก็ได้นะคะทุกคนคือสะดวกมากหาซื้อได้ง่ายมากนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับ ใครที่กำลังมองหาแบบซาลาเปาแบบว่า ดีๆ สักอย่างหนึ่งหาของกินแบบว่ารองท้องนะจ๊ะทุกคนก็ ช่วยเป็นกำไร <laughs> ช่วยเป็นกำลังใจ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเล็กด้วยนะคะทุกคนในคลิปนี้ก็มาแบบว่าผมปลิวมาเลยจ้าทุกคน <laughs> ลมแรงมากนะคะคลื่นแรงมากแต่ว่า บรรยากาศดีมากนะคะลมเย็นคือแบบชอบมากนะคะทุกคน ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคนในคลิปหน้าเล็กจะมารีวิวอะไรกับทุกๆคนได้ดูอีกนั้น ในสไตล์ของเล็กๆนะจ๊ะทุกคนรอติดตามได้เลยจ้า คลิปนี้ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย